สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงที่จุดนะคะ พี่น้องที่ชมวิวนะคะ ที่สูงสุดขาลงนะคะ พี่น้องดูสิ โอ้โห ทิวทัศน์นะพี่น้อง เดินลงมาก็ขาลงแล้วนะคะ ทิวทัศน์ ลึกมากค่ะพี่น้อง มันหน้าเหว นะคะ สวยงามมากเลยพี่น้อง โอ้โห เราเดินได้ครึ่งทางแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ ขาลงแล้วนะคะ สุดยอด อือหือ ต้นสน นะคะ สวยงามมากๆเห็นไหมคะ
Hoe ver kan je uitzoomen? Zoom ik eruit daarop.
<laughs> มีแต่หนุ่มๆ
Ah ja,
หนุ่มๆ
drone.
<laughs> Yeah, no. No, for me see see for me is good. See เห็นว่าค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามันย้อนแสงนะคะ พี่น้องมันย้อนแสงนะคะ ดูสิ สวยไหมคะทิวทัศน์ที่สวยงามมาก ทุกคนก็จะเป็นมาจุดเอ่อตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ชมวิว ทุกคนจะมาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า จุดสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะขาลงนะคะ มองแทบไม่เห็นเลย นะสวยงามมาก ทุกคนเขาก็เดินกันมาจุดอยู่ตรงนี้หลายๆคน <laughs> เป็นกลุ่ม จะเป็นเป็นพวกฝรั่งมากกว่านะคะพี่น้อง ลุงใหม่ก็อยากจะ จะถ่ายรูปรอตลอดเลยเดี๋ยวหงายหลัง <laughs> ตลอดทางเลยนะคะ พี่น้อง กำลังจะเดินทางลงนะคะ เพราะว่าดูสิอือฮึ Careful. อือฮึ ไม่ back for the อีมันก็ photo ออกไหม อึ๊บเฮียเห็นไหมคะหน้าผา นะคะ พี่น้องอึ๊บ
Dat is gewoon, je moet eerst krak van Langemark geraken.
ต้องดูภาพไกล นะ
En als je dat geraakt, wil je alles in Langemark. Want eerst krak van Langemark
เป็นคนอิตาลีมั้งคะพี่น้อง ฝรั่งเศสพูดฝรั่ง นี่คือจุดที่ ชมวิวพุ่นนะลุงไว เบย ค่ะขนาดหาเห็ดบ่มีเห็ดจักหน่อยพี่น้องมีแต่เห็ดอีหยังก็กินบ่ได้ค่ะ นะคะ โอ้ยเมื่อยหัวเข่าน่ะพี่น้องเอ้ย ปวดเมื่อยไปทางไหนก็นั่งหยุดพี่น้องนั่ง หยุดช่วงนี้นะเพราะว่าลงมาอากาศดีค่ะช่วงนี้ประมาณบ่ายสามโมงกว่าแล้ว สามโมงนะคะพี่น้องสามโมงกว่าแล้วนะคะ เฮาก็กำลังลง เมื่อยพี่น้องนั่งกินกาแฟมาหัน นะเราก็คือมีเป้นะคะ พี่น้องทุกคนก็เห็นไหม ทุกคนจะมีเป้นะคะ พี่น้องสะพายเขาก็บอกแล้วขึ้นเขาต้องให้ใส่รองเท้าอย่างดีเพราะว่ามันลื่นนะคะ จะมีรองเท้าอย่างดี รองเท้าเดินเขานะคะ เพื่อมันจะไม่ลื่น เดี๋ยวโชคดีที่ป้ามีนะซื้อมาไว้ที่ไปขายตลาดนัดนะคะ พี่น้อง แบบหิมะนะคะ เดินน่ะ ลุงไม้บอกมันยังใหม่อยู่เลยเอามาใส่ทำไมอ่ะซื้อมันยังไม่ได้ค่อยใช้ไง ใหม่ๆเลยล่ะ ก็เลยเอามาใส่ลุยเลย แข็งแรงค่ะพี่น้องนะคะ กัน เอ่อนะมันสบายๆแต่มันอาจจะหนักนิดนึงนะคะมันก็ไม่เป็นไรนะคะพี่น้องสำหรับเดินป่า โอ้ชื่น ใครก็มาอยู่รวมจุดนี้แล้วค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินลง นั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ ชมวิวไปก่อน โอ้ยเมื่อยอีหลีพี่น้องแต่ว่ามีความสุขนะคะเฮาได้ออกกำลังกาย ไม่เคยได้ทำกิจกรรมแบบนี้กับลุงไม้สักปี สักปีนะคะ พี่น้องอยู่น้ำกันมาเกือบเก้าปีจะสิบปีแล้วค่ะ พี่น้องบ่เคยจะพาไปใส่เลย พักนี้รู้สึกว่าลุงใหม่นี่ เออ เฒ่าแล้วเพิ่นเลยรู้สึกเปลี่ยนแปลงเจ้าของ นะรู้สึกว่า จึงเฒ่ามากกับเจ้าของอ่อนแอ ก็เลยอยากออกกำลังกายเลยส่วนเมียย่างสิเด้ ปกติบ่ย่างดอกขี้คร้านอยู่บ้าน เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดเพราะว่าขับรถเมล์อะมีแต่นั่งขับรถเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ยืดเส้นยืดสาย ดีแล้วที่มันฮู้จักทำกิจกรรมนำกันน่ะดีแล้ว อยู่นำข้างในบ้านก็เบื่อค่ะทะเลาะกันตลอด เฮาออกไปข้างนอกมันก็ สบายแน่นะคะ ไป we go walk ดาสมัย we back <laughs>
Als hij kon toveren.
อ่ะนั่นดอกรูปผู้เบาฮัลโหลฮัลโหล <laughs> อืมไปแล้วฝรั่ง นะคะ ผู้เบาทั้งกลุ่มเลย กินเหล้าหึงเลย <laughs> อ่ะ we walk นะฮะเพราะว่ามันจุดสุดท้ายเราต้องต้องเดินลงเดินลงแล้วค่ะพี่น้องนะฮะเดินลงแล้ว เพราะว่าอันนี้มันเป็นเส้นทางเอ่อ yellow one นะฮะ no we go ด้วยโอ้ อ่ะจุดสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง โล่งไปทีเพราะว่าได้นั่งพักค่ะ อากาศ เพราะว่าอยู่ข้างบนมันจะมืดนะคะพอลงมารู้สึกว่า มันอากาศมันคือ สว่างนะคะเนี่ยเขาจะมีป้ายบอกค่ะพี่น้องนะคะ จะมีป้ายบอก ป้ายบอก <laughs> เอา
Ja, dat is een heel andere.
เขาจะไปทางสีเหลืองนะคะ Meer verder meer langer we genoeg lopen นะเราเดินต่อค่ะพี่น้องขาลงเลยเด้อค่ะเด้อ นะคะก็ได้จุดชมวิวแล้วนะคะ มันก็บ่มีหลังแล้วค่ะ เพราะว่าก็มีแต่ป่าเขา นะลงเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าก็หยุดวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ พี่น้อง ให้ดูนะคะ เพราะว่าอุ้ยแดดส่อง นะ มันไม่ค่อยมีใครมาทำวิดีโอตอนที่เราเดินขึ้นเขาแบบนี้นะคะ ดูใน YouTube ก็ไม่มีเดินนะคะ พี่น้องเพราะว่ามันอาจจะ เขาจะดูจุดที่ที่แบบ จุดสวยๆอะนะคะ พี่น้องเขาจะดูแต่เฉพาะพวกมีน้ำตกเขาทำเอ่อโปรคามาดีอะนะคะพวกเอ่อ national เขามีโลนนะคะพี่น้องตอนป้าดูใน ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีแต่แหล่งที่น่าท่องเที่ยวเยอะๆเลยนะคะแต่ว่าเราต้องการที่เดินป่าเนี่ยไม่มีใครมาทำวิดีโอแบบเดินป่าเดินเขาอย่างเงี้ยนะคะเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยเรามาเดินป่าจะต้องเตรียมอะไรมั่งจะต้องทำอะไรมั่งนะคะพี่น้องนะคะเนี่ยเดินลงเขานะคะหนึ่งอย่างน้อยเราก็ต้องอันเนี้ยดูดินะคะมันชันมากค่ะพี่น้องพอเรากำลังลงแล้วค่ะ นะคะเพราะว่าเราก็ต้องเตรียมนะคะพี่น้องกระเป๋าเป้นะคะมีขนมปังนะคะพี่น้องเรามีข้าวก็เอามาคือห่อกินไม่ต้องหนักมากนะคะมีน้ำกาแฟชิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ากล้วยอย่างเงี้ยแล้วแต่เราอยากกินเพราะว่าเรานั่งพักเราก็พักนะคะเพราะว่าเราเหนื่อยเราก็นั่งพักของเราเองนะคะเราต้องการเพราะว่าเวลามันขึ้นเขาน่ะมันปวดหัวเข่าถ้าคนไม่เคยเดินเนี่ยเดินไม่ได้นะคะโชคดีที่ป้าเพิ่งไปเดินสเปนมาเนี่ย ทั้งอาทิตย์เลยนะคะทุกวันเลยแบบหัวเข่านี่แบบหืมเมื่อก่อนนี่คิดดูสิว่า แบบแบบ เดินแทบไม่ออกอ่ะมันชา ตอนนี้เราก็เริ่มชินแล้วนะคะพี่น้องเราก็ต้องเดินบ่อยๆไม่งั้นเราก็ขาจะไม่แข็งแรงตอนนี้ป้าก็ปวดอยู่นะคะปวดหัวเข่าเพราะว่าเรามีอายุแล้วเราก็ต้องเดินเพราะว่าเราอยากสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนะคะคนแก่เขามาเดินกันเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ เออเพราะว่าช่วงนี้ป้าไม่ไม่ไม่ค่อยมีแรงอ่ะเพราะว่าน้ำหนักมันขึ้นสี่กิโลป้านั่งแป๊บนึงเดินแป๊บนึงป้าก็เหนื่อยป้าก็อยากจะไลฟ์สดนะคะเพราะว่าอยากไลฟ์สดให้ดูนะคะเพราะว่าอะไรตอนที่มาป้าพูดข่าวนะคะพี่น้องมันใช้พลังเยอะถ้าเราไม่แข็งแรงเนี่ยเราพูดไปน่ะมันก็พูดไปได้ไม่นานมันหอบก็จะไหมคะป้าน้ำหนักขึ้นเพราะว่าป้าไป holiday กินตั้งสี่กิโลลงไหมเหมือนกันเราก็เลยต้องมาเอ่อ มาเดินออกกำลังกายให้น้ำหนักลดนิดนึงเพราะว่าเรากินสามมื้อเลยปกติจะไม่กินถึงสามมื้อนะคะมื้อเดียวนะคะบางครั้งก็เรากินข้าวมันหนักใช่ไหมคะมื้อเดียวแล้วก็ก็กินกระจุกกระจิกนิดเดียวแค่นั้นเองอันนี้กินสามมื้อแน่นๆทางนั้นน่ะคือคือของฟรีเราก็ต้องกินเพราะเราเสียเงินแล้วใช่ไหมคะเออลุงใหม่ให้มันคนสั่นบ่ค่ะบ่ยอมเสียเปรียบแม่นบ่ค่ะพี่น้องนะคะนี่แหละป้าก็จะพูดให้ฟังเดี๋ยวก็ก็คิดถึง เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ก็บ่นโอ้ยจังไหนก็รอนะป้าเพราะว่าวิดีโอโทรศัพท์ของป้ามันมีปัญหานะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าเกิดไลฟ์สดทางเอ่อ YouTube ด้วยนะคะทั้ง Facebook ด้วยเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะโทรศัพท์อันที่ใช้ Facebook อ่ะที่ เอฟ ซี เยอะๆนะคะที่ใช้อยู่ประจำอ่ะมันบล็อกนะคะมันก็ใช้ได้โทรศัพท์อันเล็กเนี่ยอันเดียวเนี่ยนะคะของหัวเว่ยถ้าป้าไลฟ์สด ของส้มทอล์กโชว์อ่ะป้าก็ไม่สามารถที่จะใช้ Facebook ได้นะคะ เอฟ ซี Facebook ถามหาบนนะป้าก็ต้องใช้ Facebook ของ ซอหกนะคะช่องซอหกไลฟ์สดอย่างนั้น เอฟ ซี มันก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ ของ Facebook อ่ะบางคนเขายังไม่เข้ามาเพราะว่าป้าเปิดเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะคนเข้าไม่ได้ป้าก็ไม่รู้จะไปแก้ไขแบบไหนนะคะเพราะว่าป้าเปิดเป็น ส่วนบุคคลตั้งแต่ที่นานแล้วนะคะมันเป็น Facebook เก่านะคะแต่ว่าอันที่ส้ม เอส เอ็น เอ็น เนี่ยเพราะว่า แฟนเพจเนี่ยเพราะว่าคนสาธารณะก็ต้องเข้ามาได้นะคะก็ต้องเข้าใจนะคะป้าพยายามป้าไม่เก่งคอมพิวเตอร์เท่าไหร่เพราะว่าป้าไม่มีคอมพิวเตอร์พอดีป้าไปกดอันนึงมันผิดนะคะพี่น้องเพราะว่าหน้าจอมันบอกว่าอ่า TalkBack นะคะป้าก็เลยไปจดมันขึ้นมาไปกดมาปั๊บนะพี่น้องจากแล้วนะนะมันบล็อกไปเลยหน้าจอมันไม่สามารถที่จะไป อ่ามีจุดที่ปิดที่เปลี่ยนไม่มีเลยค่ะป้าพยายามปิดนะพยายามเปิดพยายามปิดปัดหน้าจอยังไงก็ไม่ได้ป้าคุมมาตลอดเลยป้าก็ต้องหาโอกาสที่จะไปร้านให้เขาทำให้นะคะพี่น้องป้าก็ดูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดวันจันทร์นะคะอังคารเขาเปิดเนี่ยนะคะป้าก็จะไป แก้ไขนะคะเออโทรศัพท์ก็โอ้ นะก็อยากจะมีเงินซื้อราคาแพงก็ว่า มันก็ยังว่าแหละค่ะ นะมันก็ต้องใช้เงินเยอะเพราะเราก็ไม่มีรายได้นะคะเพราะว่าช่องของป้าไม่มีรายได้เลยไม่ช่วยกันแชร์กันเลยนะคะอยากจะดูของฟรีบ่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องเลยนะคะอย่างน้อยก็ให้แชร์คนเข้ามาเยอะๆแล้วก็ได้มีกำลังใจ ทำคลิปวิดีโอนะแล้วก็ อ่ะ ทำคลิปวิดีโอแล้วก็ อ่านข่าวให้ฟังหน่อยอันนี้โอ้ยไม่มีใครไลค์ใครแชร์เลยหมดกำลังใจที่จะอ่านข่าวแล้วบางครั้งป้าเหนื่อยนะคะป้าลุงไหมอยากให้ป้าหยุดทำป้าก็นะมีแรงเราก็ทำเพราะว่าข่าวกกอกตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยป้าดูแล้วมันอย่างนั้นอย่างนั้นแหละป้าก็เลยปล่อยว่างแป๊บหนึ่งนะคะป้าเอาไว้ฟาดทีเดียวป้าสะสมเอาไว้นะคะป้าดูดูข่าวอยู่นะคะเอาไว้ป้าแบบแข็งแรงเนี่ยอย่างงั้นป้าก็ดูไม่งั้นก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ แต่พรุ่งนี้เพราะว่าเดี๋ยวป้าก็จะ ดูโทรศัพท์ยังไงจะไลฟ์สดได้ป้าจะไลฟ์สดให้นะคะ เอฟ ซี ของโอ้ยบ่นทาง Facebook โอ้ยป้าขานุรอนานจะไหนก็รอน่ารักมาก เอฟ ซี นะคะน่ารักมากๆเลยช่วงนี้ป้าก็จะวันที่สามสิบเอ็ดนะคะก็จะไปทำบุญนะคะพี่น้องตั้งต้นกฐินนะคะช่วยวัด ซื้อที่ดินให้วัดนะคะพี่น้องทุกคนก็ก็ทางเป็นเยี่ยมนะคะคนไหนนะคะเป็น เอฟ ซี หรือว่าคนใกล้เคียงอยู่ต่างประเทศนะคะ อยากจะร่วมต้นกฐินทำบุญนะคะซื้อที่ดินให้วัดก็โอนเข้ามาได้เลยนะคะหรือจะโอนไปทางวัดโดยตรงก็ได้ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าป้าก็จะใส่ต้นกฐินให้เลยนะคะพี่น้องป้าก็เอาไปแห่ไปร่วมกันนะคะทุกบาททุกสตางค์ก็ ถวายวัดนะคะป้าก็ทำทุกปีอยู่แล้วค่ะแล้วว่าปีไหนถ้าเรามีเวลานะคะ ถ้าป้าไม่ได้ทำงานเพราะว่าทุกปีป้าก็ไปเจอจังหวะ เข้าพรรษาออกพรรษานะคะป้าช่วยทุกวัดถ้าเกิดเรามีโอกาสนะคะแล้วหลวงพ่อท่านก็ดีใจไม่รู้ว่าจะมีมาดามใจบุญคนไหนที่จะร่วมบุญกันหรือเปล่านะคะพี่น้องนะคะเอาอยากให้ทุกคนนะคะมีจิตศรัทธาสายสะพานบุญช่วยกันนะคะพี่น้องนะคะก็ขอให้ทุกคนได้ เอ่อได้ทำบุญไปแล้วก็ให้ได้สิ่งที่ดีๆนะคะ อยากให้แบบร่วมบุญร่วมกุศลกันเออเพราะว่าคิด อ่าเราคิด อ่าสิ่งที่ดีๆนะคะ พี่น้องนะคะ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อย เพราะว่าช่วงนี้มันโควิด เราก็เข้าใจว่าต่างประเทศเขาก็ไม่ค่อยมีเงินกันนะคะ พี่น้องต่างคนก็ต่างนะลำบากกันทั้งนั้นนะคะ ยังว่าแหละไม่ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องแล้วแต่ศรัทธาได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น ได้เท่าไหร่ก็ให้อ่าวัดนะคะ พี่น้องนะคะ ก็ขอบคุณมากมายนะคะ วันนี้ป้าก็นะคุยไปด้วยเดินลงเขาไปด้วยนะคะ พี่น้องอ่ะอาจจะอยู่ใกล้อาจจะสั่นหน่อย ขออภัยนะคะ ลุงไม้แกก็มาดูนะว่าเออเนี่ยดูสิไม้เอ่อสำหรับทำวิดีโอนะกล้องอย่างดีงูเนี่ยมันต้องลงทุนเยอะนะคะป้าเลยไม่มีเวลาที่จะทำแล้วก็มันต้องมีทีมงานมามันต้องมีคนแบบเออถือกล้องถืออะไรทำอะไรไม่ได้เพราะลุงไม้ก็ไม่ช่วยนะคะ มีแต่บอกว่าเออมานั่งดูอย่างงู้นอย่างนี้ มันต้องมีคนช่วยมันต้องมีทีมงานใช่ไหมคะป้าก็เลยเออเอาเท่าที่เราทำนั่นแหละนะถ้ามีรายได้หรืออะไรอีกอย่างหนึ่งอันนี้ดูสิป้าลองดูแล้ว ไม้ที่ถืออย่างดีที่ไม่สั่นนะราคาเป็นพันยูโรเลยนะหลายหมื่นค่ะพี่น้องของเกาหลีอ่ะนะป้าดูว่าถ้าสั่งในอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรนี่นะคะมันต้องตั้งใจทำจริงๆนะคะถ้าคนไม่มีงานจริงๆอ่ะถ้าจะยึดอาชีพของ YouTube จริงๆเนี่ยจะต้องต้องทำวิดีโอเยอะๆจะต้องขยันนะคะเพราะว่าอยู่เมืองนอกอ่ะมันไม่มีโอกาสได้ไปไหนนะคะพี่น้องเดี๋ยวหน้าหนาวแล้วนะคะแล้วก็ไปไหนไม่ได้นะคะอุ้ยดูชมชมสวยๆค่ะพี่น้องนะคะธรรมชาติสวยๆดูสินะคะ ชมวิวสวยๆนะคะ นี่แหละค่ะ เพราะว่ายังไงอ่ะเอาแค่นี้แล้วกันนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ค่อยว่ากันไปสวัสดีค่ะ